ฉันเพิ่งจะเทมมันไปแล้วแน่ๆ แต่ว่าจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ น้องสาวฉันก็ดูสนุกจังนะ แต่จะเอายังไงต่อดีล่ะ ปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนี่หว่า ต้องขอผอ.เลี้ยงปี้จัง จะเลี้ยงไว้ที่ไหนดีล่ะ ให้กินอะไรดี สงสัยชะมัด ปี้จังเป็นบริวารของฉัน เพราะงั้นเลยเห็น status มันได้ คงต้องบอกผอ.ไปตรงๆว่ามันกลายมาเป็นบริวารฉันไปแล้ว ถ้าผอ.ไม่ให้เลี้ยงไว้ในเมือง คงต้องเอามาเลี้ยงไว้ที่ป่ามังกรแล้วล่ะ ยังไงอาหารก็เป็นอีกปัญหาเช่นกัน จะกินเนื้อเหมือนนกนักล่าไหมนะ ถึงเอามันกลับไปที่บ้านเด็กกำพร้าก็ไม่มีเนื้อให้มันอยู่ดี ต่อให้จะล่าสัตว์มาให้มันกินตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่มันกินได้อยู่ดี ถ้าอยากจะล่าก็คงต้องเข้าไปในป่าให้ลึกกว่านี้ ถ้านกก็ต้องกินผลไม้สินะ ลองดูสิปี้จัง โอ้นี่เหนียวเขากินแล้วเหนียว โอ้กินเร็วนะเนี่ย แต่ว่าให้กินเนื้อไม่ดีกว่าเหรอ คงต้องล่าสักอย่างแล้วล่ะ ธนูคงเป็นอาวุธที่ดีที่สุดตอนนี้ที่จะใช้ อยากจะล่าด้วยเวทจะแย่แล้ว หาเห็ดกับสมุนไพรไปขายก่อนเถอะ โอเค หลังจากปี้จังกินเสร็จ แล้วก็ออกไปเก็บผลไม้กันอีกอย่าง ระหว่างทางก็ขอให้น้องสาวช่วยหาเห็ดกับสมุนไพรไปขาย จะได้ช่วยลดค่าอาหารไปด้วย ปี้จังยังบินไม่ได้ ฉันเลยจะอุ้มมันไปจนถึงบ้าน ปี้จังกลับบ้านกันเถอะ กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับจ้า อะไรนะ่ะ นั่นปี้จัง ฉันเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าให้กับผอ.ฟัง ว่ามันเจ็บได้ไง แล้วแกมาเป็นบริวารฉันได้ยังไง ฉันไม่ได้บอกเรื่องธนู เพราะอยากจะเก็บเวทฟื้นฟูไว้เป็นความลับ ยังบอกให้น้องเงียบไว้อีกด้วย นี่เป็นความลับนะ เข้าใจไหม ได้เลย แย่เลยนะ แต่หล่อนจะเก็บไว้เป็นความลับได้นานแค่ไหนกันเชียว ดูน้องทำหน้าดิ ดูเจ้าเหมียวทำหน้า ฉันเอาผ้ามาพันรอบปีกไว้แทนผ้าก๊อซ มันยังบินไม่ได้ เพราะงั้นก็ทำงี้ไว้ก่อน เข้าใจแล้วจ้า ยังไงมันก็อันตราย เพราะงั้นก็ระวังกันด้วยล่ะ เย้ขอบคุณนะคะ คุณผอ.ขอบคุณครับ เอาเถอะ ต่อให้เป็น monster ก็คงจะปล่อยไว้แบบนั้นไม่ได้ ยังไงก็ตาม ไม่รู้นะว่าจะเอาเข้าไปในเมืองได้ไหม ไว้พรุ่งนี้ไปถามทหารกันเถอะ ครับ ยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะ ถึงจะเป็นบริวารแต่ก็ยังเป็นมอนอยู่ดี ครับ วันต่อมา ฉัน ผอ.และปี้จางก็เข้าเมือง แล้วน้องสาวก็ตามมาด้วยซะงั้น ก่อนหน้านี้ หนูด้วย หนูจะไปด้วยเหมียว เหมือนปี้จังจะอารมณ์ดีตอนเราอุ้มสินะ ทหารยืนอยู่ตรงทางเข้าเมือง ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเท่าไหร่ สวัสดีครับผอ.เช่นกันจ้า อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะเหนียว เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เห็นพาเด็กๆมาด้วย มอนสเตอร์ วิ่งหนีไป เร็วเข้า เดี๋ยวก่อนจ้า เด็กนั่นปลอดภัยนะ นั่นแหละเหตุผลที่เรามา จะถามปัญหาสินะครับ จ้า เด็กคนนี้ อินทรีน้อยนี้กลายเป็นสัตว์ tame ไปแล้ว บริวารสินะ หายากนะเนี่ย อย่ารังแกปี้จังนะ ไอ้คนเลว เหมียว ไม่ได้จะรังแกมันหรอกนะ โทษที โทษที เจ้าแมวเหมียว เข้าใจแล้วว่ามันเป็นบริวารของคุณ ถ้างั้นอยากจะถามอะไรล่ะครับ ก็ต้องใช้ใบอนุญาตสำหรับเลี้ยง monster หรือเปล่าจ๊ะ ไม่ต้องใช้เลยครับ กรณีแบบนี้ค่อนข้างหายากเลย ไม่มีกฎไว้นะครับ งั้นเหรอ ครับ แต่ผู้คนในเมืองต้องตกใจแน่นอน ยังไงก็พามาอยู่ด้วย จ้า เราจะติดต่อทหารให้แจ้งชาวเมืองไว้จะได้ไม่มีใครตกใจกัน คงดีกว่าถ้าไปกิลด์แล้วลงทะเบียนให้ถูกต้องนะครับ ขอบคุณจ้า งั้นฉันไปกิลด์นักผจญภัยก่อนนะ ยินดีต้อนรับสู่กิลด์นักผจญภัยจ้า นี่คือกิลด์กว้างและดูดีกว่าที่เราคิดไว้ซะอีก อรุณสวัสดิ์ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ อรุณสวัสดิ์จ้า อยากจะถามเกี่ยวกับการเป็นบริวารน่ะ นั่นใช่อินทรีน้อยของคุณหรือเปล่าคะ จ้า เด็กตัวนี้เป็นของเด็กคนนั้น เลยอยากจะมาลงทะเบียนน่ะ ค่ะ ไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นี่คะ ฉันถามทหารมาเขาบอกว่าให้มาลงทะเบียนที่กิลด์พวกนักผจญภัย จะได้ไม่มาโจมตีเด็กคนนี้ งี้เอง นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ monster tame สินะคะ เพื่อให้ปลอดภัย งั้นมาลงทะเบียนให้ทุกคนรู้จักกันเถอะค่ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ แล้วใครจะลงทะเบียนดีคะ แล้วอยากได้อะไรที่จะเป็นสัญลักษณ์ให้เด็กคนนั้นดีคะ ฉันจะลงทะเบียนให้ชูน่ะ ส่วนสัญลักษณ์เอายังไงดีล่ะ หวังว่าจะไม่ต้องจ่ายเงินนะ ถ้าใส่ผ้าพันคอไว้ได้หรือเปล่าครับ ถ้างั้นสัญลักษณ์เอาเป็นผ้าพันคอจ้ะ เอาสีอะไรดีคะ สีแดงเหนียว เอาสีแดงละกันจ้า ฉันจะติดข้อมูลไว้ให้ที่บอร์ดประกาศนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ เหนียว หลังจากออกมาจากกิลด์เราก็เข้าไปในร้านขายเสื้อผ้า ยินดีต้อนรับ ที่นี่คุ้นๆจัง เสื้อผ้าเด็กส่วนใหญ่เป็นงานฝีมือของผอ.ที่ร้านนี้สั่งทำทั้งนั้น ฉันเลยคุ้นเคยกับมันดี ทั้งสองดูอารมณ์ดีจังนะ หนูชอบอันนี้ พี่จังเข้าใจภาษาด้วยเหรอ หนูก็ชอบอันนี้ ชอบไปหมดเลย เหนียว เชื่อเขาเลยเจ้าลูกแมวเอ้ย ฉันซื้อผ้ามาอีกนิดหน่อย เพราะยังไงมันก็คงจะโตขึ้นในอีกไม่ช้า ไม่นานหลังจากกลับถึงบ้าน น้องสาวก็ขอให้ผอ.เริ่มถักผ้าให้ ด้วยรอยยิ้มแบบนั้น ผอ.เลยเริ่มถักทันที จากนั้น เสร็จแล้ว พี่จังสุดยอดเลย ด้วยเหตุนี้ ปี้จังกับผ้าพันคอสีแดงจึงได้ถือกำเนิด โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ เจ็ด นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ โอเค ก็นี่คือคือตอนเนี้ยระหว่างที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ยคือเขาเล่นน้ำกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเพลงอะนะ แต่ผมต้องรีบไง เดี๋ยวเขาเปิดเพลงเมื่อไหร่ผมอ่านไม่ได้แน่เลย จะไปเล่นน้ำแล้ว โอเค คืออัดล่วงหน้าไว้ก่อนไง แต่ไม่รู้ว่าลงวันไหนไง โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้า สวัสดีครับผม